ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างมาเป็นเหรียญชนิดละสิบบาทนะครับซึ่งยกตัวอย่างมาสี่เหรียญสี่ปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างเหรียญ ที่หาง่ายนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น แนวทางและเป็นข้อมูลดีๆนะครับให้กับพี่ พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับบวกกับการตัดสินใจนะครับที่ ควรจะเริ่มสะสมที่เหรียญรุ่นไหนกันก่อนนะครับถึงจะ เหมาะสมกับการสะสมนะครับ ก่อนอื่นครับก่อนจะเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้งสี่เหรียญนี้ครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับทางช่องของเรานั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญนี้นะครับเหรียญแรกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่แสงเทียนนำทางครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้สะสมกันเนื่องจากว่ายอดผลิตมาเยอะนะครับหาค่อนข้างจะง่าย ตามร้านอาหารตามวินมอเตอร์ไซค์ครับ ร้านกาแฟทั่วไปก็น่าจะมีครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เราก็มาฟังข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาได้เหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น วัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีเลขบอกลาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัว อักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ เหรียญสิบบาทนะครับจึงเป็นอีก แนวทางหนึ่งครับอีกข้อมูลหนึ่งที่อยากจะมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้มีข้อมูลกันในการคิดจะสะสมเหรียญนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาเหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทนะครับซึ่งราคาก็ ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มียอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้ พี่ๆน้องๆครับควรจะเริ่มเก็บสะสมกันที่เหรียญแบบนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ส่วนวงขอบนอกนะครับจะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นวัดพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ส่วนเบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน เก้าแสนสามพันเหรียญนะครับซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับไทย อยากจะได้เหรียญที่มีราคา สูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนนำทาง แนะนำให้ไปดูที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะ เป็นพันบาทก็ได้ครับ จึงอยากจะแนะนำมาให้ดูอีกทีนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ รีวิวแต่เหรียญหาง่ายนะครับอยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับมีใจรักการสะสมเหรียญนะครับเพราะว่าการสะสมเหรียญก็เป็นการออม การเก็บเงินอย่างหนึ่งครับการออมอย่างหนึ่ง เก็บได้เท่าไหร่ออมได้เท่าไหร่เราก็มีเงินเยอะเท่านั้นนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะครับ สองแสนสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ควรมองหากัน เนื่องจากว่ายอดผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญที่หาค่อนข้างจะง่าย อยากจะแนะนำมาครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบ บาทนะครับ ราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เนื่องจากว่ายอดผลิตขึ้นมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนที่ผลิตขึ้นมา เรามาดูกันเหรียญสุดท้ายนะครับ นั่นก็ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ยอดผลิตมาเยอะเหมือนกัน ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาว โลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ตรงวงขอบนอกครับก็จะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ กล้องไม่ซูมนะครับ ขออภัยครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ สำหรับยอดผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ยอดผลิตมาเยอะมากๆ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้สะสมกัน แต่ถ้าพี่น้องครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเรือนะครับ หรือว่าเนื้อเกิน ไม่ว่าเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ได้ราคาที่สูงมากกว่านี้แน่นอน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ